เฮ้ยเฮียเฮ้ย เย็ดแค่
สิบหกปีแล้วตาแก่
เฮ้ยเฮียมาว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮียเฮ้ย เย็ดแค่ เฮีย เฮ้ยเฮียชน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 
มาใช่ปะ
โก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 
ระวังนะลุงต้อง คือห้ามชนอะไรสักอย่าง
เออรู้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 
มันตกน้ำเลยนะ เราต้องรีบ
กี่รอบปะเนี่ย
อะไรนะ
กี่รอบวะ
อีกเยอะอยู่ลุงเพราะว่าอีก
ต้องเติมน้ำมันเองด้วยปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ คนอื่นเนี่ย ลุงระวังนะเฮ้ยเขาได้ใจแล้วลุง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วชิวเลยชิวเลย
Easy จัด
เหรอชนะแล้วเหรอพี่เต๋
เออคันเขียวใครวะขับตัดหน้าชนแบบเต็มๆเลย
ชนะละ
เฮ้ย ใครอันดับหนึ่งอ่ะ
ลุงอันดับหนึ่งลุงอันดับหนึ่ง
เจเดอ
แก๊งเราไม่มีเสีย
รู้เรื่อง
ธรรมดาฝีมืออยู่แล้ว
ไหนวะไอ้เวทที่เขาบอกว่าอับดุลเขาบอกว่าเขาไม่เคยแพ้ใคร
เอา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 ไอไอไอเซิร์ฟเอาแล้วเหรอเอากูอีกแล้วเหรอ
ไอ้เวท
แล้วได้อะไรอ่ะที่หนึ่งแล้วได้อะไรอ่ะ
ไม่
ถามเฉยๆดิถามเฉยๆดิ
เวทมาถามผม
ที่หนึ่งแล้วได้อะไรครับ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ได้ตังค์ได้ตังค์
ได้ตังค์ลง
อ๋อมาเลย ไหนอะเงิน
ช่วงนี้ขาดสดพอดีด้วย
ไหนเงินนะ
ไหนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะโอเคเอาเงินก่อนก็ได้
มีที่เขียนดับครับมีเขียนดับนี่
หนึ่งศูนย์สามหกครับ
หนึ่ง
มีเขียนอันดับ
มีเขียน
ศูนย์สาม
ไหมครับ
ดับครับ
หกใช่ไหม อะไรนะ
มีเขียนอันดับไหมครับ
มีเขียนดับไหมเดี๋ยวต้องถามเช็คให้ลุงเลขอะไรนะหนึ่งศูนย์สามหก
หนึ่งศูนย์สามหก
ไปที่สามมาดิที่สามลงมาดิที่สามอ่ะ
ไหนรูปอ่ะไหนรูปอ่ะไหนรูปอ่ะ
อาติเลขอะไรครับ
อุ้ยล้านหนึ่งไอ้เหี้ยล้านหนึ่ง
เลขเก้าสี่สามครับเก้าสี่สาม
เลขอะไรนะ
อุ้ยล้านหนึ่งไอ้เซิร์ก
แข่งแป๊บเดียวได้ล้านหนึ่งเลยเหรอ
เก้าสี่สามหรอ
เออ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงรถดีๆหน่อยได้ไหมพี่
เชี่ย
เอาไปไประดับนักแข่ง
ที่สามเลขอะไรครับ
ลุงแม็ก โอ้ขอบคุณครับ
แล้วมีแข่งอีกตอนไหนครับมี
ลุงได้ล้านห้าเฉยเลย
เอ้าไอ้ตีได้ล้านห้าได้ไงอ่ะ
ล้อเล่น
เอ้าไอ้สัตว์ มีมีแข่งอีกทีตอนไหนอะเฉย เฉย เสียงกระตุกว่ะ อะไรวะ เสียงกระตุกอ่ะ เห็นแล้วเห็นกล่องแล้ว เครื่องยนต์ไปจึ๊บ The music, the music, the moment, the moment, the minute, never let it go. I want it one chance, the family, stand alone.
ที่มันอยู่ฝั่งแรกครับ
เส้นเส้นไดโนเสาร์พี่เส้นไดโนเสาร์
ใช่ครับเส้นไดโนเสาร์
เฮ้ยแล้วมีแข่งอีกตอนไหนอะเฉย
อ๋อบ้านหลังบ้านยูวีซีเหรอ
เนี่ยลุงเนี่ยไปแข่งอีกรอบนึงครับ
เอาใช่หรอ
ใช่ครับใช่ลงอาฝั่งหลังบ้านเก่าลุง มาเดี๋ยว
ไม่เห็นมีจุดอะไรเลยอะ
อาตีไปแล้วนู่นน่ะไปตรงนู้นเลยครับ
ว่าไงเชฟ
ครับ ผมมีเครื่องยนต์ขอแลก body ได้ไหมครับ
มึงมีเครื่องยนต์ขอแลก body หรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันแป๊บนึงแป๊บนึงแข่งรถอยู่
นะครับ
โอเคสัตว์เย็ดแม่ ไม่การแข่งรถที่จำนวนคนเยอะๆหนึ่งอย่างรู้ป่ะคืออะไร หนึ่งอย่างที่ชนะได้นะต้องอยู่คันหลังไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหน้านะผมบอกให้ ต้องอยู่ข้างหลัง ข้างหน้าแม่งไม่ได้ชนะเสมอไป ผมเล่นมาหลายครั้งผมผมเคยอยู่ข้างหน้าแล้ว ข้างหน้าดีอย่างหนึ่งถ้าขับเก่งแล้วไม่ชนเลยก็จะแซงฉิวเฉียดเลยคันหลังก็จะเหี้ยอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสมมติกำลังจะแซงอย่างเงี้ยโดนชนอย่างเงี้ย ไม่เชื่อมต่อ เซิร์ฟเน่าป่าวะ Discord ก็แชร์อยู่นะ คันหน้าเออถ้าเป็นคันหน้าได้เปรียบตรงทางตรงแต่ถ้าเป็นทางโค้งเนี่ยมึงเตรียมตัวสวรรค์ชั้นเจ็ดแหละมึงจะตกมาที่สุดท้ายทันทีอ่ะ เอ้ยมีคนมานั่งถามผมเมื่อวานนี้ไหมผมเพิ่งอ่านเจอเขาทักมาสวัสดีครับพี่เอส อ่าพี่เอสครับผมขอพิกัดเสื้อตัวนี้หน่อยได้ไหมครับนั่งหามาห้าหกชั่วโมงแล้วยังไม่เจอเลย หรือชื่อแบรนด์ของเสื้อตัวเนี้ยไม่เคยทักหาพี่เลยเกรงใจแต่ครั้งนี้รบกวนจริงๆตัวนี้ไว้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย คุณสามารถหาได้ปะ ผมถามหน่อยดิ <laughs> เสื้อตัวเนี้ยคุณสามารถหาได้ไหม หายากสัสๆนะ <laughs> น่าจะหายากนะ ไม่ถึงแสนไม่ถึงแสนหมื่นกว่าบาทหลักหมื่นหลักหมื่นไม่ถึงแสนแต่ว่าความหายากอ่ะผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะตัวที่สองตัวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเสื้อของเฮียอะไรก็ไม่ไม่รู้จักด้วยซ้ำนะเห็นน้องต๊อกมันใส่อ่ะแล้วมันสวย ผมก็เลยขอซื้อน้องมันมา เวลามันใส่ตัวไหนผมก็จะขอซื้อตัวนั้นแต่ตัวเนี้ยมันใส่สวย แล้วมันบอกว่าหาไม่ได้แล้วหาไม่มีไม่มีใครขาย ซึ่งก็ไม่เคยเห็นนะมันเป็นเสื้อนอกวนอกกระแสมั้งมันไม่ใช่เนวาน่าหรือว่า คีดอะไรประมาณเนี้ยที่เขาเล่นฮิตฮิตกันอะ แต่อันเนี้ยมันเสื้อแบบ น่าจะหายากอะ ของวงอะไรไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะผมไม่รู้เลยว่าว่าว่าเขาคือใครอ่ะเหมือนเหมือนเป็นเสื้อคนคุกปะ เนี่ย เหมือนเป็นเสื้อคนคุกปะผมไม่รู้ว่าว่ามันคือเสื้ออะไรอ่ะเสื้อของใครอ่ะ ไม่รู้ว่าเสื้อของใครอ่ะ ออก stream เข้าใหม่ก่อน ไม่ใช่หมายถึงไอ้นี่ไง ใครอ่ะคืออยู่ในเสื้อ ไม่รู้ว่าใครมันอยู่ในเสื้อ